สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายจ๋า มื้อนี้ยายเก๋กำลังลงรถพี่น้อง ยายเก๋มาเบิ่งแคนการูอีกแล้วอีกทีหนึ่งพี่น้องจ๋า อันนี้มื้อใหม่พี่น้องไปเบิ่งว่าสิมีแคนการูบ่ มื้อนี้มันก็มืดคือเก่าพี่น้องจ๋า ก็สิมีผู้คนมาค่ะ อันนี้ก็สิเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ยายเก๋ไปเบิ่ง มื้อก่อนยายเก๋ไปเบิ่งโคอาล่ากับจิงโจ้เนาะ แต่กะบ่เห็นจิงโจ้ มื้อนี้ยายเก๋เลยตามมาเบิ่งอยู่นี่อีก บ่ฮู้ว่าสิมีบ่พี่น้องนะคะ ไปดูกันพี่น้อง โอ้ย มันขุยอีหยังน้อนี่ มันขุยอันนั้นอยู่บ่พี่น้อง เป็นตาขุดแท้บัดนี้ มันเป็นขุยอีหยังนี่ น่ะ ขุยอึ่งบ่ ปาด จากไม้เสียมเด้พี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้า ไปเบิ่งว่ามีแคนการูไหมวันนี้ มื้อนี้ก็มืดเนาะค่ะเนาะ โอ้ย พี่น้อง แม่นเห็ดอีหยังนี่ ปาด มา เห็ดอีหยังมาเป็นตากินแท้พี่น้องจ๋า นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ แหม เห็ดอีหยังเจ้าว่านี่ มันก็เห็ดละโงกนี่แหม โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็ดอะไรอ่ะ แข็งมากเลย ไม่รู้กินได้ไหม ก็สิกินบ่ได้พี่น้องจ๋านะคะ อันนี้คือสิกินบ่ได้ดอก เห็ดอีหยังบ่ฮู้ แข็งมากดอกมันนี่พี่น้อง เนี่ย คล้ายๆ เห็ดปวกนะจ๊ะ ป๊าด พี่น้องจ๋า สวยงามมากเลยนี่ หลายๆ เห็นบ่เนี่ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ จ้ะ เต็มอยู่ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย อุ๊ย มันเป็นตากินแท้ พี่น้องจ๋า ป๊าด พี่นะ พี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งคลิปเก็บเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง อุ้ย คือดอกใหญ่แท้ตัวนี้แหม ปาจิโต มาดอกใหญ่แท้ อุ้ย นะ มันเห็ดละโงกบ่ คือดอกใหญ่แท้ ป๊าด ดอกใหญ่มากเลยจ้ะนี่ ข้อยว่ามันกินได้เด้อพี่น้องจ๋านี่ ข้อยคิดว่ากินได้เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ดอกใหญ่อีหลีแหม ดอกใหญ่มากนะคะ นี่ นี่ <laughs> มันสิเป็นลมได้เลยนี่ ดอกใหญ่มากๆ เลย อุ้ย สียายเก๋คือเป็นตาย้านแท้ กล้องยังไม่เป็นตาย้านเนี่ย สีบ่สด สีแปลกๆ โอ้ย นี่ ป๊าด พี่น้องจ๋า คือดอกใหญ่แท้เห็ดนี่แหม อู้ย พุ้นน่ะ หลายอีหลีพี่น้อง ป๊าดติโธ่ ข้อยก็งึดหลาย ออกไปทั่วเลยพี่น้องจ๋า มื้อนี้อัน สีก็บ่งามพี่น้อง ไปดูแคนการูกันค่ะ หลังจากเบิ่งเห็ดแล้วไปดูแคนการูกันนะคะ ว่ามีแคนการู แคนการูอยู่ตรงไหน จิงโจ้อยู่ไสน้อ บาดนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้มันบ่มีแดดเด้อพี่น้อง สีก็เลยเป็นแนวนี้จ้ะ ไปดูกัน แคนการูอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้ย อันนี้มีแต่สวน มีแต่หม่องแคนการูอยู่เด้อพี่น้อง ข่อยบ่ฮู้ว่ามันสิมีอีกบ่ ข่อยสิเสียเที่ยวบ่มื้อนี้ ไหนอะ จิงโจ้อยู่ไหน อย่าให้เห็นเด้อ เห็นสิเอามาต้มมึงมื้อนี้ คือหายากหาซาแท้ อยู่ไหนเอ่ย ไม่มีเลย คือเงียบคักแท้พี่น้อง พี่น้องจ๋า ต้นไม้งามงามพี่น้อง ต้นไม้ต่างประเทศพี่น้องจ๋า เขาเบิ่งว่ามีเห็ดบ่เด้อพี่น้องเด้อ คือสิบ่มีเห็ดดอกเนาะ ข้อยคิดว่าพี่น้องจ๋า เขามาเบิ่งดูมีเห็ดบ่อยู่นี่นั่น เขา อุ้ย แม่นอีหลี มีเห็ดแหม ว้าย เห็ดอีหยังอันนี้แหม โอ้ย พี่น้องจ๋า เห็ดออก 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 ข้อยว่าข้อยเห็นเห็ดอีกแล้ว เห็ดอีหยังน้อบาดนี้ นั่นน่ะ เห็ดอีหยังน้อ เห็ดละโงกบ่น้อ ป๊าด มีเห็ดพี่น้อง เห็ดมีแล้วจ้า เจ๊เก๋ก็บ่มั่นใจว่ากินได้บ่พี่น้อง มีเห็ด เห็ดออกพี่น้อง คือเห็ดละโงก โอ้ย ข้อยอยากเด้ ข้อยก็บ่อยาก ข้อยบ่กล้ากิน ข้อยย้านข้อยเบื่อพี่น้อง นะจ๊ะ ยายเก๋สิพี่น้องเบิ่งต้นไม้งามงามพี่น้อง อย่าต้นไม้ ต้นดอกไม้พี่น้องจ๋า แล้วก็ไปตามหาจิงโจ้กันพี่น้อง ไปเบิ่งกันจ้า ไปดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยพี่น้อง โอ้ย สวยเหลือเกิน สีม่วง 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 สีม่วงค่ะ ป๊าด คืองามแท้ โอ้ my god คืองามแท้พี่น้อง สีม่วง โอ้ย สวยเหลือเกินนะคะ สวยงามอีหลีพี่น้องจ๋า โอ้ย สุดยอดเลยอ่ะ สวยงาม พุ้นน่ะค่ะ สีม่วงเต็มไปหมดเลย ป๊าด เต็มไปหมดเลยพี่น้อง มีแต่ดอกไม้พี่น้อง โอ้ย งามอีหลีแหม โอ้ย สวยงามมากเลย เป็นแถวไปหมดเลยพี่น้อง พู้น ยาวไปพู้น พู้น พู้น เต็มไปหมด อันนี้ดอกสีขาว อันนี้ดอกสีขาวจ้า กะพันธุ์เดียวกันพี่น้อง แต่ก็มีสีม่วงสีขาวนะคะ พุ้นน่ะพี่น้องเต็มไปหมดแล้ว พุ้น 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 พี่น้องจ๋า นะคะ เนาะ โอ้ อันนี้คือ พี่น้องจ๋า ในจิงโจ้ข้างๆ ยายเก๋พี่น้อง ยายเก๋สิซูมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเด้อ จิงโจ้มันอยู่นี่จ้า ยายเก๋มาพ้อเลยพี่น้องจ๋า ไปดูกันค่ะ ไปดูกันเลย นี่จ้ะพี่น้อง ยายเก๋สุดท้ายยายเก๋ก็มาเจอแคนการูจนได้พี่น้องจ๋า เห็นบ่ข้างหลังนอนอยู่เต็มอยู่จ้านี่ เพราะว่าเมื่อก่อนยายเก๋ไป ยายเก๋ไปเจอแต่โคอาล่านะ เก๋บ่ได้เจอจิงโจ้เนาะพี่น้อง มื้อนี้ยายเก๋มาพ้ออีกแล้ว มาพ้อ ยายเก๋มาอยู่คนละหม่องนะคะ นี่เห็นบ่นี่พี่น้องจ๋า นะคะ ก็สิอยู่เนี่ยนอนเล่นอยู่พี่น้อง ข้างหลังก็เต็มอยู่จ้า เดี๋ยวยายเก๋สิอ้อม เดี๋ยวยายเก๋สิให้พี่น้องเบิ่งค่ะ เนี่ย เกาขาเกาแข้งอยู่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ เขาได้ยินเฮาเว้านะ เขาก็สิเบิ่งอยู่พี่น้องจ๋านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นหมู่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ นอนอยู่ฝั่งพุ้นก็หลายๆ จ้ะพี่น้องจ๋านะคะเนาะ นี่ น่ารักมากเลยพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ นี่จ้า น่ารักมากพี่น้องจ๋า นะคะ นี่ เขาก็สิแนมเบิ่งคนอยู่ เขาก็สิระวังเด็ก ระวังคือกันจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นะคะ เนี่ย เขาก็แนมเบิ่งว่า เอ๊ะ ผู้ใดน้อ จั่งซี้นะพี่น้องเนาะ เห็นบ่จ้านี่ เขาต้องเงียบนะพี่น้อง เวลาเห็นเขาก็สิเงียบค่ะ เขาสิบ่กินหญ้ากินหยัง เขาก็ต้อง เอ๊ะ คนมา คนเว้าจั่งซี้นะ พี่น้องจ๋า เห็นบ่คะนี่ เนี่ย จ้า จิงโจ้นะคะ อยู่ในนี่พี่น้องคะ ยายเก๋ซูมพี่น้องเบิ่งนะคะ อยู่นี่ก็สิมีเห็ดพร้อมพี่น้องเด้อ ก็จะมีคนมานั่งออกกำลังกายอยู่นี่ เป็นสวนนะคะ ก็มีจิงโจ้หลายๆ อยู่นี่พี่น้อง อยู่ข้างหลังยายเก๋เด้อ เก๋ซูมให้เบิ่งนะ อยู่พุ้นนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้ เดี๋ยวยายเก๋อีกคลิปนึงยายเก๋สิย่างอ้อมไปทางนั้นนะคะ ไปให้พี่น้องเบิ่งนะคะนะ คลิปนี้ไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ